สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้ว เย้ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องแมรี่กันเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็หลังจากครั้งที่แล้วนะที่เราได้ทำการรีโนเวทบ้านไปเนี่ยบอกเลยว่า เราคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะถูกใจกันสุดๆเลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกดดีไหมเนี่ยก็ขอให้ท่านเก็บไปพิจารณานะคะสำหรับวันนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่รอช้า เหมือนงานจะเริ่มอีกที ก็วันศุกร์ใช่มีแต่งานวันศุกร์โห เดี๋ยวคุณบ้านเดลกาโต้เนี่ยเขามี client budget ให้เรา 2,900 แต่ว่าเขาจ่ายให้เรา 14,000 เขาบอกว่าฉันน่ะพอจะมีเงินอยู่บ้างนะ if you got the vision ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่ามีเขาเรียกอะไรวิสัยทัศน์ที่ดีแบบว่าเหมือนมีtaste ที่ดีเนี่ย ฉันก็จะจ่ายเงินให้อย่างงามเลยสำหรับ level renovation เพราะว่าฉันเบื่อมากเลยเกี่ยวกับแบบว่า layout ที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยเฮ้ย คือได้เงินเยอะมากเลยอ่ะ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าไหมว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล เราลองรับงานยากๆดูไหมคืออันเนี้ยเขาจ่ายต้อง14,000อ่ะ แต่เราว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล คือ budget เขาแค่2,900แต่ว่าเราเป็นคนชอบความท้าทายไงคะ เราชอบ challenge เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรับงาน ไม่ถามน้องเลยสักคำนะว่าอยากทำไหม น้องก็คือแบบว่าทำหน้าแบบเบื่อโลกมาก ป้านี่หางานให้อีกแล้วอะไรอย่างนี้ โอ้โอไม่เป็นไรนะแมรี่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราคิดว่าเราก็น่าจะทำได้นะ เพราะว่างานที่ผ่านๆมาเนี่ย เราก็ทำได้ออกมาดีตลอดเลย หรือเปล่า หรือว่าเราคิดไปเองว่ามันดี แต่ว่าที่จริงแล้วมันไม่ได้ดี ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน <laughs> เอ้ย แล้วตอนนี้มี voting is now open ด้วยนะคะ เราอะอยากโหวตให้ neighborhood ของเราเนี่ย เป็นแบบว่า modern develop เราน่าจะต้องมาโหวตที่ตรงนี้นะคะ เราจะเดินไปทันไหมเนี่ย ไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาโหวตแล้วกันนะทุกคน มาถึงแล้วนี่ก็คือบ้านที่เราได้มาทำการรีโนเวทนะคะ โอ้โห หลังใหญ่มาก oh my god ก็ว่าแล้วทำไมให้ตังค์เยอะหลังใหญ่มาก แต่budget คือ 2,900 ขอให้ในบ้านมีเฟอร์นิเจอร์นะคะ เราจะได้ไม่ต้องขายประตูเขา เฮ้ย ในบ้านมีเฟอร์นิเจอร์ โอ้โห แล้วก็ดูมีสมาชิกในบ้านค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ มีกี่คนเนี่ย 1 2 3 4 คนเหรอ เป็นไปได้ เราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรู้จักคุณเจ้าของบ้านสมาชิกที่อยู่ในบ้านนี้ทุกคนเนาะว่าเขาชอบอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ต้องคุยถึงกี่โมงถึงจะครบทุกคน และไอเด็กนี่ถือร่มเข้ามาในนี้ทำไม อยู่ในบ้านก็ต้องกางร่มเหรอคะ แล้วร่มก็คือมาโดนน้องแมรี่ <laughs> เราสามารถเรียกทุกคนมานั่งคุยตรงนี้ได้ไหมอะคือแบบถ้าเกิดว่าจะให้เราเดินไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีน่าจะหมดเวลา กางร่มไปเล่นคอมไปก็ได้เหรอ คือไอเด็กนี่มันกางร่มเหมือนไอหมีตัวนี้เลยอะ <laughs> ตลกจัง เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาคุยอะไรกัน อ๋อ เขากำลัง discuss กันอยู่ว่าจะแต่งบ้านแนวไหนดี
Derskasawa.
อู้ดีจังคุณคนนี้ชอบสีเทานะคะ
Innovation.
ก็ดูจะเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างแบบว่าน่าจะแต่งได้เยอะนะคะ สีเทา เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบดูกลางๆอะเนาะ แล้วก็บ้านนี้คนเยอะมากเลยอะทำไปทำมามีอยู่ 5 คนนะ มี toddler ด้วย แต่บ้านใหญ่มาก ชอบสีเทา แล้วก็สีม่วง หุยเขาชอบ modern decor ด้วย เสร็จโจรเลยงานเนี้ย นี่เราก็ได้ทำการคุยนู่นนี่นั่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ทราบว่าเขาชอบสีม่วง ชอบสีเทา ชอบสไตล์ modern นะคะ แล้วก็ดูจะไม่ค่อยชอบสีเหลือง แล้วก็สีฟ้าสักเท่าไหร่นะ ก็จะทำให้การตกแต่งเนี่ยมันง่ายขึ้นนะ เมื่อกี้เขาบอกว่า เขาชอบสีเทา แล้วเราก็ถามเขาว่าอยากจะตกแต่งสไตล์อื่นไหม เขาก็บอกว่าเขาอยากจะแต่งสไตล์ Mid Century นะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้สไตล์ที่เราแต่งได้ก็น่าจะมี Mission Decor ที่เขาชอบ แล้วก็มี Mid Century ตรงนี้ แล้วก็จะเป็น Modern Decor โอเค เราว่าน่าจะได้เวลาในการไล่ทุกคนออกไปจากบ้านแล้วล่ะ มันได้เวลาแล้วล่ะ แล้วก็บ้านเนี่ยเป็นบ้านที่ใหญ่มาก เราไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าจะแต่งทั้งบ้านเลยมันจะไหวไหมนะ ก็อาจจะไหวได้ เดี๋ยวเราทำการถ่ายรูปก่อนเนาะ ห้องแรกที่เราอยากจะทำใหม่เนี่ยก็คือห้องนี้นะคะ เป็นห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะที่เป็นห้องรับประทานอาหารดูโล่งมาก บ้านมีคนต้องเยอะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือห้องครัว เราชอบรีโนเวทห้องครัวมาก รู้สึกมีสาระ แล้วก็อาจจะทำห้องตรงนี้ใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบสีฟ้า แต่ห้องนี้มันช่างสีฟ้าอะไรขนาดนี้ แล้วก็อาจจะรีโนเวทออฟฟิศให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่ามันดูเละเทะมากเลยตอนนี้ ก็จะประมาณนี้ สรุปก็คือรีโนเวททั้งห้องเลย ไม่น่าถามเลยว่าจะทำห้องอะไรบ้าง งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราไม่ค่อยเข้าใจเขาเหมือนกันนะ คือตัวเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยชอบสีฟ้า แต่บ้านเขาก็มีแต่สีฟ้าเต็มไปหมดเลยอะถ้าเราเห็นการตกแต่งก็คือบ้านนี้จะเป็นสไตล์แบบ coastal นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ดูจะมีสีฟ้าเยอะมาก เราจะทุบไอตัวที่เขาแบ่งคอลัมน์ตรงนี้ออกด้วยนะคะผ้าม่านด้วย คุณไม่ชอบสีฟ้า แต่ผ้าม่านคุณสีฟ้า แล้วมุมนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> ต้นไม้โตเข้ามาในบ้านเหรอ ไม่เข้าใจ ประหลาดดี EA สร้างบ้าน เราก็จะทำบ้านนี้ออกมาให้มันดูแบบ Mid Century แล้วก็มีความ modern ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ Mid Century ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกก็จะเป็นบ้านฝรั่งแนวๆแบบยุค 70 ที่มันจะมีความ retro หน่อยๆอ่ะ อันนั้นก็คือ Mid Century เนาะ ก็ว่าแล้วทำไมให้ budget มานิดนึงนะคะ แต่ว่าให้เงินเยอะมาก นี่ก็คือบ้านทั้งหมดที่เราจะต้องตกแต่ง เยอะมากเลยคุณผู้ชม แล้วเราก็จะต้องแบ่ง layout ใหม่ให้เขาเนาะ แบ่งพื้นที่บ้านไปให้น้องแมรี่หน่อยได้ไหม น้องบ้านเล็กมากเลย เราทราบมาว่าเขาชอบสีเทาเนาะ แต่เรายังไม่ทาผนังสีเทาหรือว่าอะไรแบบนั้นให้เขา เราอยากจะทำเป็นสีขาวแบบนี้ก่อน เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องตกแต่งมันออกมาสไตล์ไหนนะคะ เราลืมไปเลยว่าเรายังไม่ได้ใส่ห้องน้ำให้เขา ตรงนี้อาจจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มาก เราอยากใช้พื้นลายไม้สีเข้มค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าสีเข้มกับสีม่วงมันน่าจะดูเข้ากันดี เป็นประมาณนี้ มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็น layout ใหม่ของเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ dining area จะมีพื้นที่นั่งเล่นนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น office space ใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ห้องเล็กๆที่คิดไว้น่าจะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับทำอะไรก็ไม่รู้อะทำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ทีนี้เนี่ยมาทำการเริ่มจากห้องที่เราชอบที่สุดนะคะ ก็คือห้องครัว มีเคาน์เตอร์สีม่วงไหม ห้องครัว อู้ ม่วงนี้ไม่น่าจะดี ขอโทษ เอาเป็นเคาน์เตอร์สีไม้แล้วกันเนาะ เคาน์เตอร์สีม่วงไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่ อาจจะใช้เป็นไม้อันนี้นะคะ ก็ดูน่ารักดี เราว่าเราจะใช้เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิม ตีเคาน์เตอร์ให้รอบห้องครัวเลย แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเราก็จะทำเป็น island ไปให้เขาแทน ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ โทนแบบไม้สีเข้ม เมื่อกี้เราทำการเปิดพื้นที่เชื่อมทุกห้องให้มันเข้าหากันนะคะ เพราะว่าตอนแรกตรงนี้มันปิดอยู่แต่เราเปิดมันไว้แล้ว แล้วก็ เขาบอกว่าเขาชอบทำอาหารมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตู้เย็นใบเดียวมันธรรมดาเกินไปทุกคน บ้านคนรวยขนาดนี้ใส่ตู้เย็นอันเดียวเป็นไปได้ไง ไม่พอนะคะ เราจะใส่เป็นตู้เย็น2อันไปให้เขาเลย เนี่ยเหมือนตามบ้านหลังใหญ่ๆไง ที่เขาชอบมีตู้เย็น2อันใช่ไหม แล้วก็ตรงกลางตรงนี้เนี่ยเราคิดมาแล้วว่าเราจะใส่เป็นเตาทำอาหารไปนะคะ แบบนี้ เอ้ยน่ารักดูดี แล้วก็มุมนี้เนี่ยมันเป็นมุมหน้ากระจกเนาะ เป็น location ที่เหมาะสมมากๆเลยในการใส่อ่างล้างจานเข้าไปค่ะ แล้วก็บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือ dishwasher นะคะ เพราะว่าดูสมาชิกในบ้านเยอะมาก ถ้าเกิดว่าให้มานั่งล้างจานเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการเคืองกันได้ เพราะฉะนั้น แล้วก็อย่าลืมนะคะ overhead cabinet ให้เขาด้วย อันนี้ใส่เป็นชิ้นนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็มีชิ้นแบบนี้ ตังจะหมดก่อนไหมเอ่ยก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ ก็ดูเป็นห้องครัวแบบเรียบๆ ตามสไตล์คนรวยๆ ใส่ถังขยะไป2ใบ เพราะว่านี่มันแบบไม่ใช่บ้านธรรมดาทุกคน นี่มันบ้านที่แบบมีความ extra ถ้าเกิดว่าเราใส่ถังขยะใบเดียว มันก็จะดูธรรมดาเกินไปไง เดี๋ยวเราอาจจะใส่เป็นต้นนี้เข้าไป แล้วก็อาจจะมีของตกแต่งอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้มันดูไม่โล่งจนเกินไป เอาเป็น drink tray เป็นไง ถาดใส่เครื่องดื่ม เราใส่เป็นผ้าม่านสีเทาให้เขาไปนะคะ เพราะว่าเขาชอบสีเทาไง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา ขอเปลี่ยนผนังด้านหลังหน่อยนะคะ อันนี้ทุกคนดูว่าไง <laughs> ตลกเนาะ คือมันเป็นสีม่วงที่เขาชอบไง แต่ว่ามันดูไม่ค่อยเข้ากับในส่วนนี้สักเท่าไหร่เนาะ ดูโอเคที่สุดแล้วในบรรดาที่เลือกมา แล้วก็ทำให้ห้องดูมีอะไร ดูไม่โล่งอะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มุมนี้เนี่ย เราอยากจะใส่เป็นไมโครเวฟเข้าไป นี่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราอยากมีพื้นที่เตาอบเพราะว่าเราใส่เป็น ในส่วนของ stove เข้าไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเรายังไม่มี oven กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่เตาอบแบบนี้ หรือว่าเตาอบแบบนี้ แต่คิดว่าอยากจะใส่เตาอบแบบนี้เข้าไปแทนนะคะ เพราะว่ามันน่ารัก แล้วก็บนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าใส่ของได้ ใส่ได้จริง <laughs> เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มีแบบเขางอกออกมา แต่น่ารักน่ารัก แล้วก็เพื่อให้พื้นมันดูไม่โล่งเกินไปเนาะ เราก็จะใส่เป็นพรมเช็ดเท้าสีเทาไปให้เขาอ่ะ เพราะว่าเขาชอบสีเทาเนาะ ขอโต๊ะกินข้าวสไตล์ที่เขาชอบ ดูเหมือนจะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องเลือกโต๊ะกินข้าวที่มันตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่าคนในบ้านเขาเนี่ยเยอะมากเลย ถ้าเลือกเป็นตัวเล็กเนี่ยเขาจะนั่งกันไม่พอ ตั้งไว้ตรงกลางอย่างนี้มันดูแปลกๆไหมอ่ะ ไม่แปลกหรอก พูดเองตัดสินใจเอง แล้วเขาเนี่ยชอบสีม่วง เราก็จะใส่สีม่วงไปให้เขานะคะ เป็นไง ดูโอเคไหมอ่ะ ก็ดูโอเคอยู่นะ เราอยากได้พรมที่ size up แล้วมันดูไม่ใหญ่มาก ก็ดูเหมือนจะใหญ่ทุกอันเลย งั้นเราก็น่าจะใช้อันนี้เนี่ยแหละ ก็ดูเล็กแหละ แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันมีพื้นที่เหลือว่าง เดี๋ยวเราจะใส่เป็นโต๊ะ console table เหมือนที่เราชอบใส่เข้าไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อาจจะมีต้นไม้บ้างอะไรบ้าง พอให้ดูเหมือนได้มีการตกแต่ง เอ้ย สวย แล้วก็ข้างบน console table ตัวนี้เราอยากจะใส่เป็นกระจกเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่ากระจกทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นค่ะ เป็นไง เลิศ แล้วก็บนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถใส่ของตกแต่งไปเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าเรากำลังดูอยู่ว่าเราจะใส่อะไรไปดี อาจจะเป็นต้นไม้อันนี้หรือเปล่า มันดูต้นไม้เยอะไปไหม นิดนึงเนาะ เราเปลี่ยนดีกว่า เราไม่ใส่ต้นไม้แล้วเราใส่เป็น หนังสืออันนี้ถึงจะดูไม่ค่อยเข้ากับบ้าน แต่มันก็โอเคนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นโคมไฟอันเล็กๆเข้าไปด้วย ไฟมันจะเยอะไปไหมนะ อาจจะใส่เป็นเทียนอันนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เนี่ยมันมีแต่ต้นไม้ที่เป็นขนนกลักษณะแบบนี้ เราอยากได้อะไรที่มันดูเขียวๆบ้างนะคะ อันนี้เลยละกัน ดูเขียวดี แล้วก็ห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันยังมืดอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ เป็นไฟเพดานไปให้เขาด้วยนะคะ ดูโอเคไหมอ่ะ โอเคแหละ แล้วก็หน้าห้องนี้นะคะ เราจะใส่เป็นพรมเช็ดเท้าไปให้เขาด้วย เพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องน้ำเนาะ ออกมาก็คงจะเท้าเปียกน่าดู เอาไป1อัน มุมนี้เนี่ยเราตั้งใจทำให้มันเป็นพื้นที่นั่งเล่น เราคิดไว้ว่าอาจจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เล็กๆก็พอ อันนี้คือดูทรงก็รู้แล้วว่าเล็ก เพราะว่า โซฟา curve มาก็รู้เลยว่าเล็ก คือใหญ่ใหญ่กว่าห้องนอนน้องแมรี่ในตอนนี้อีก อาจจะเป็นแบบว่าพื้นที่มานั่งรอรับประทานอาหารแบบกรุบๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ใส่เป็น console table ไปเหมือนเดิม แล้วเราก็จะทำการติดโคมไฟที่เขาชอบไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าโคมไฟที่เขาชอบจะดูไม่ค่อยเข้ากับบ้านในตอนนี้เลยก็ตาม แต่ก็จะใส่ไปค่ะ เพราะว่ามันดูดีผ้าม่านเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าเขาชอบสีม่วงนะ เพราะฉะนั้นจัดไปผ้าม่านสีม่วงนี้เป็นไง ประมาณนี้เนาะ เป็นบ้านที่โล่งมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งเพิ่มเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ เราขอ fireplace ที่ใหญ่และเหมาะสมกับฐานะ นี่ อันนี้เลย ใหญ่และเหมาะสมกับฐานะ เมื่อกี้เราได้ใช้โซฟาสีม่วงแล้วก็เก้าอี้สีม่วงไปแล้ว คราวนี้ห้องนี้เราอยากทำให้มันเป็นสีเทาค่ะ เราก็จะใช้เป็นโซฟาตัวนี้เนาะ อันนี้ก็คือ sectional sofa ที่เราประกอบขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ เอาจริงบ้านนี้มันก็ดูโล่งเนาะด้วยความที่มันบ้านมันแบบใหญ่มาก ซึ่งพอบ้านมันใหญ่มากเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละคุณผู้ชม มันก็จะโล่งๆหน่อย แต่คิดซะว่าบ้านเขาแบบว่าดูมีความเป็นระเบียบมากไงคะ มันก็เลยดูแบบโล่งๆหน่อยๆนึงอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเก้าอี้เข้าไปเพิ่มแบบนี้ เพราะว่ามันช่างโล่งเกินไป รับไม่ได้ เราไม่ค่อยชอบบ้านโล่งๆ มันดูเหมือนบ้านที่ไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ แล้วก็ข้างๆเตาผิงนะคะ เผื่อว่าเขาไม่มีฟืนพอที่จะใช้ในการจุดไฟนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ต้นไม้เข้าไปในกองเพลิงค่ะ ไม่รับประกันความปลอดภัยไหมนะว่าจะแบบว่าลุกไหม้หรือเปล่าระหว่างที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้ก็คุณผู้ชมก็ไปทำประกันเอาเอง <laughs> ส่วนมุมนี้เนี่ยมันยังโล่งอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น bookcase เข้าไปนะคะ ชั้นวางหนังสือ ขอแบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะสุดท้ายแล้วดูเหมือนก็น่าจะต้องประกอบเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรประกอบก็ได้ค่ะ นี่เป็นชั้นวางหนังสือที่แบบใหญ่มากอะบ้านนี้คือต้องชอบอ่านหนังสือกันขนาดไหน มีแบบชั้นวางหนังสือไปถึงหัวเลยถามว่าหยิบถึงไหม นั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ห้องนี้ก็จะออกเป็นโทนเทาๆขาวๆ แล้วก็มีไม้สีออกแบบส้มๆอย่างนี้หน่อยเนาะ มุมนี้เนี่ยต้องการไฟเพิ่มอ่ะหรือว่าทำอย่างนี้ไปเลยได้ไหม ได้เอ้ยก็ดูแบบดูเป็นชั้นวางหนังสือที่แบบดูมีเสาอะไรก็ไม่รู้มาแบบมากั้นก็ได้อยู่นะ แล้วก็จะใส่เป็น feature wall เข้าไปค่ะทุกคน เอ๊ะ เป็นไง ดูดี เราขออนุญาตใช้อันนี้กับในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือห้อง Office Area ของเขาบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มาก คือเราตั้งใจจะทำเป็นห้องวิดีโอเกมให้เขานะคะ ทีวีนี้เท่าไหร่ 4,200 โอเค งบเหลือๆ ติดไปจ้ะ เพื่อความสมบูรณ์แบบในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะต้องการสิ่งที่เรียกว่าโซฟาค่ะ ขอโซฟาที่ดู modern และสบายที่สุดในการนอน แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เราว่าเราไม่เคยใช้เก้าอี้อันนี้เลยเราก็จะใช้เก้าอี้อันนี้นะคะเพราะว่ามันดูสะดวกสบายดีหน้าตาเหมือน คล้ายๆกับเป็น Family Room Game Room อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพื้นที่เฉพาะของครอบครัวเนาะเพราะมีความส่วนตัว private ต้องเดินเข้าประตูมาตรงนี้ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องรับแขกที่ค่อนข้าง formal เนาะเพราะว่าเดินมาจากเข้ามาจากประตูบ้านก็จะเห็นเลยแบบว่าเป็นห้องรับแขกของทุกคนอันนี้มันน่ารักนะมันน่ารักมากเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะน่าจะต้องเป็นอันเดิมกับที่อยู่ในห้องเมื่อกี้ก็คืออันนี้ดูโอเคสุดแล้วอะดูเข้าดีน่าจะเป็นประมาณเนี้ยเป็นไง รู้สึกโคมไฟนี้ไม่ค่อยเข้าขออนุญาตเปลี่ยนใหม่เราใส่เป็นโคมไฟนี้ไปแทนละกันถึงมันจะไม่ได้อยู่บนโต๊ะวางทีวีแต่ก็โอเคอยู่นะเราจะต้องมีพื้นที่นั่งทำงานให้เขาเนาะเพราะว่าเขาเคยมีมาก่อนอะถ้าเราไปเอาออกมันก็น่าเกลียดเราก็จะใส่เป็น โต๊ะทำงานไปให้เขา2อันแบบนี้นะคะแล้วก็บนโต๊ะตัวหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำการใส่เป็นคอมพิวเตอร์ไปให้เขาด้วยนะคะคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้กากๆกวงๆไปก่อนประมาณนี้แล้วก็โต๊ะนี้น่าจะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือเนาะเดี๋ยวเราจะใส่เป็นโคมไฟไปให้เขาอันนึง เอาไว้แกล้งๆอ่านหนังสือใส่เป็นหนังสือไปให้เขานะคะ เหมือนมีการอ่านหนังสือที่หนักมากแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือต้นไม้เราใส่ต้นไม้นี้ไปไม่รู้ว่าใช่สไตล์ที่เขาชอบไหมแต่ว่าเราชอบนะคะเราก็จะใส่ไปอันเดียวพอไหมอ่ะอันเดียวน้อยไปไหมอ่ะอันเดียวแต่ขอ2ชั้นละกัน นี่เป็นไง ดูเป็น bookcase ที่สูงส่งเป็นคนทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะนี่ bookcase 2ชั้นธรรมดาซะที่ไหนตังก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตทำการติดม่านในทั่วบ้านก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้บางห้องก็ยังไม่มีม่านเลยตรงนี้ก็ใส่พรมแบบที่ดูน่ารัก fluffy ไปให้เขานะคะอ๋อแล้วก็บ้านนี้มีเด็กด้วยเราลืมไปเลยอ่ะเด็กมันน่าจะต้องใช้ของแบบว่าของเล่นเด็กหน่อยอะเนาะใส่เป็นบ้านของเล่นเด็กอันนี้ไปนะคะตรงมุมนี้เอาไว้ให้เป็นมุมเด็กเล่นเป็นไง ดูคิดถึงผู้อยู่อาศัยแบบมากที่สุดแล้วก็ตรงผนังที่ว่างๆเนี่ยบอกเลยว่ารับไม่ได้มันจะต้องมีแบบการตกแต่งอะไรสักอย่างแต่ว่าดูจะไม่เหมาะกับห้องนี้สักเท่าไหร่เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ จะใส่เป็นภาพวาดโหใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าบ้านอีก พระเจ้าช่วยก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะห้องทำงานมีทั้งมุมเด็กเล่นทั้งมุมนั่งเล่นเกมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีมุมทำงานด้วยมีที่อ่านหนังสือ ส่วนห้องนี้เนี่ยที่เราบอกว่ามันยังโล่งๆอยู่อะเนาะเรารู้แล้วว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปดีเราจะใส่เป็นพื้นที่ bar area นะคะเพราะว่าบ้านนี้ผู้ใหญ่ค่อนข้างอยู่เยอะมากเลยเพราะฉะนั้น บ้านที่หรูหราขนาดนี้มันจะขาด bar area ไปได้ยังไงแต่ว่าบาร์ที่ มีมาให้มันหน้าตาดูไม่ค่อยเหมาะสมกับบ้านนี้เท่าไหร่เลยนะคะ เราอาจจะใช้เป็น ใส่เป็นอันนี้ไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าดูจะโอเคที่สุดแล้วในบรรดาทุกอย่างที่ดูมา อันนี้คล้ายๆกับสีนี้เลยเนาะแล้วก็มีสีไม้ โอเคโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะคุณผู้ชม ประมาณนี้ แล้วก็จะใส่เป็น bar stool ไปให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่ามันช่างเหมาะแก่การ สังสรรค์ คือบ้านนี้สายปาร์ตี้ที่แท้ true ด้านหลังเนี่ยมันยังโล่งๆนะ มันต้องการอะไรที่มันเพิ่มสีสันเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่เป็น สิ่งนี้คืออะไรก็ไม่รู้แต่ใส่ไปแล้วมันดูดีนะคะทำให้บ้านดูมีมิติคืออะไรก็ไม่รู้จะใส่ไปก่อน <laughs> แล้วก็ ดูเหมือนผนังของห้องนี้ need more light นะคะ ใส่เป็นไฟติดผนังแบบนี้เข้าไปเฮ้ยมันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะพวกตามบ้านคนรวยใช่ไหมคะ เขาจะชอบมีแบบ art piece ก็ดูโอเคอยู่นะ เฮ้ย ตอนแรกเรานึกว่าบ้านมันจะออกมาดูแย่กว่านี้ แต่ออกมาดูดีเลย เฮ้ย ทีนี้เนี่ยเราเกือบลืมอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ห้องนี้ที่เราทำไว้ที่เราบอกว่ามันจะเป็นห้องน้ำ เพราะว่าชั้นล่างของเขาเคยมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ห้องน้ำไปให้เขาด้วย โถส้วมเนี่ยขอโถส้วมที่มันพิเศษ <laughs> โถส้วมพิเศษ อันนี้คือโถส้วมพิเศษเหรอ ไม่นะ ดูหน้าตามันดู แปลกๆยังไงไม่รู้อะไม่เอาดีกว่า ขอโถส้วมธรรมดาละกันที่แพงๆ แล้วก็มุมนี้น่าจะเป็น ในส่วนของ counter space อ่างล้างมือเนี่ย แน่นอนว่าบ้านหลังใหญ่ห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้ double sink ค่ะ แล้วก็ขอกระจกที่มันเบิ่มๆแบบนี้เลย มันก็ยังจะมอแบบว่าพอมีพื้นที่เหลืออยู่เนาะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะย้ายโถส้วมมาไว้ตรงนี้ เอ้ย ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปวดฉี่มากก็ต้องเดินมาไกลหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาของเรา เป็นปัญหาของเขานะคะทุกคน ใส่เป็นอ่างอาบน้ำไปด้วย น่าจะต้องมีของตกแต่ง อันนี้คือที่วางขวดและแชมพูต่างๆนะคะ แล้วก็ข้างใต้ตรงนี้เนี่ย ขออนุญาตใส่พรมแบบนี้เข้าไปนะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่สไตล์ที่เขาชอบแต่มันเข้ากับห้องนี้ไงทุกคน คือบ้านนี้เป็นอะไรที่แบบว่าตกแต่งอะไรแบบกระจุกกระจิกเล็กน้อยเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะเป็น bay window นะคะ เราน่าจะใส่เป็นพื้นที่นั่งเล่นแบบนี้เข้าไปนะคะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราว่ามันเหมาะกับมุมนี้มากเลย แต่ว่าต้องเลื่อนกระจกลงมาหน่อยนะ เพื่อที่จะได้เหม่อมองบนฟ้าไกลระหว่างที่กำลังนอนอยู่บนเก้าอี้อันเนี้ย แล้วก็ใส่เป็นต้นไม้แบบนี้เข้าไปด้วย เพราะว่ามันน่ารักดีนะคะ เวลานอนก็ให้มันมาแหย่จมูกเล่น <laughs> แล้วก็เพื่อความน่ารักนะคะ ใส่พรมที่ดูแบบว่ามีขนเยอะๆแบบนี้เข้าไปก็จะเพิ่มความคิ้วให้บ้านแบบที่สุดเลย นี่ดูเป็นมุมนั่งเล่นไหมดูเนาะ น่ารักดี คุณเจ้าของบ้านอยากได้ต้นไม้หรือเปล่า เราว่าอยาก เราจะใส่เป็นต้นไม้อันนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ ข้างบน console table ตัวนี้เราก็จะใส่เป็นภาพวาดนะเพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแล้ว นี่เป็นภาพวาดอันนี้แต่ว่ามาในสีม่วงที่เขาชอบเป็นไง เฮ้ยดูดี ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างเหมือนกัน เราก็ไม่ชอบปล่อยให้อะไรมันว่างๆนะคะ มันดูข้างๆคูลๆเดี๋ยวเราจะใส่เป็นพื้นที่นั่งเล่นไปอีกนั่นแหละ บ้านนี้ก็คือพื้นที่นั่งเล่นเป็นล้านเลยนะคะ ไม่รู้จะมีพื้นที่นั่งเล่นเยอะแยะไปขนาดนี้ไปทำไม ก็ตามสไตล์บ้านคนรวยอ่ะ คือแบบคุณผู้ชมดูบ้านเขาใหญ่ขนาดเนี้ย เขาก็น่าจะต้องแบบว่าอยากมีพื้นที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนก้นเยอะๆนะคะ เพราะว่ากว่าจะเดินทั่วบ้านก็คงจะเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมนี้นี่เหมาะกับการเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่สุด แบบว่าเดินเข้ามาหน้าบ้านตรงนี้ก็แบบอ่ะเหนื่อยแล้วนั่งเล่นหน่อยดีกว่า <laughs> อะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่เป็นพรมที่ดูน่ารักเข้าไป ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยนะคะ แต่ก็ใส่เข้าไปเพราะว่ามันน่ารัก จากนี้เป็นไง ตรงนี้อยากใส่เป็นกระจกตั้งพื้นอะ เราจำได้ว่ามันมีกระจกตั้งพื้นอยู่อันนึงนี่จากภาคนี้ดูสวยนะคะ แล้วก็จะใส่เป็น ต้นไม้หน้ากระจกเข้าไปด้วย ให้มันดูเหมือนแบบว่าเป็นมุมเซลฟี่อะไรเงี้ย เฮ้ย ก็ดูโอเคอยู่นะ ดูแบบเป็นมุมนั่งเล่นที่ดูมีมุมเซลฟี่ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ บ้านหลังนี้ก็คือใหญ่มากว่าแล้วทำไมให้งบเยอะ ไม่รู้ว่าเขาจะถูกใจไหมนะ แต่ว่าเราอ่ะจะทำการถ่ายรูปภาพ after แล้วเดินเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอมุมนี้สวย แล้วก็มุมนั่งเล่นที่เราทำให้เขาใหม่ ดูดีมาก นี่ ที่สุดแสนจะภูมิใจนำเสนอเลย ห้องครัว ที่มีถึง2 fridge ด้วยกัน fridge เรียกว่าอะไรนะ ตู้เย็น นี่ แล้วก็อันนี้นะคะ ชอบมากภูมิใจมากในส่วนของพื้นที่นั่งรับประทานอาหารที่มาพร้อมกับพื้นที่นั่งเล่นและพื้นที่ bar area อันนี้จะเป็นห้องเล่นเกมแล้วก็ห้องออฟฟิศนะคะ คือทุกคนดูอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบยังไงก็แล้วไงต่อก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดว่าได้เอารูปมาเทียบกันนะทุกคน คือมันจะแบบ ที่สุดเลยอะโอเค ตอนนี้ก็ภาวนาอย่างเดียวนะคะ ภาวนาให้แอนิเมชันมันไม่ glitch ไปซะก่อน โอ้มีคนโทรมาบอกว่า ฉันมองหาคนที่จะแบบว่ามาช่วยทำให้บ้านฉันดูสดใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็พวกแพนเค้กนะ พวกตระกูลแพนเค้กอะแนะนำคุณมาให้กับฉัน ฉันจะให้คนของฉันไปคุยกับคนของคุณนะ ว้าว เขาจะให้งานเราเหรอหรือยังไง คือเป็นการบอกต่อกันของลูกค้าอะไรแบบนี้ปะ โอ้โห แล้วทำไมหน้าบ้านนี้คนตายเยอะจังอะเดี๋ยวบ้านนี้มันดูมีอะไรไม่ชอบมาพากลไหมทุกคน ดูมีหลุมศพต้อง4อันอะนี่มันบ้านอะไรกันเนี่ย มาแล้วทุกคนกลับมาแล้ว ทุกคนถือร่มกัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เราจะทำการรีวิวให้ทุกคนดูเอง อันนี้ก็คือบ้านที่เราทำให้ทั้งชั้นเลย ภูมิใจนำเสนอมาก สร้างนานมาก เขาจะเดินปิดตาไหมอะแล้วรอเขาเดินปิดตาแล้วก็เดินทะลุกำแพงอยู่ เฮ้ย เดินปิดตาด้วย โอ้ ตายแล้ว อ้าว เดินไปไหน มาแล้ว นี่ มุมสวยอะ คือเอามาเทียบกันก็ดูแบบรู้เลยอะถึงแม้ว่ารูปจะ crop มาไม่เต็มก็ตามนะ แต่ดูก็รู้เลยว่ายังไงอะก็สวยขึ้นแบบ10 10 10อะคุณผู้ชม ดูดิ โอ้โห สวยแบบ จ้าบ้า ทำยังไงให้งบเหลือด้วยอะกำลังอึ้งอยู่กำลังอึ้งอยู่หูทุกคนอึ้งมาก <laughs> อึ้งตัวสั่นเลยนะ นี่มาดูเก้าอี้สีม่วงที่ใครชอบก็ไม่รู้ล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้เขาดูวิดีโอเกมด้วยนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาชอบ มาดูวิดีโอเกมมา ช่วยตามกันมาหน่อยได้ไหมอะ นี่มาดูเตานี้ด้วย อุตส่าห์ทำเตาให้ใหม่ เห็นว่าชอบทำอาหารก็เลยทำเตาให้ใหม่นะ เขาก็ดูชอบนะ เฮ้ยร้องไห้ทำไมใจคอไม่ดีเลย อย่าร้องไห้อย่างนั้นสิอ่ะเดี๋ยวเรามาถามความเห็นของคุณผู้หญิงท้องคนนี้ดูดีกว่า เขาขอให้เขาชอบนะคะ เพราะว่ามันช่างเป็นบ้านที่เราแต่งมาแล้วสวยงามมาก ชอบไหมชอบไหม ร้องไห้ถึงกับต้องร้องห่มร้องไห้แล้วนะมือไม้เป็นอะไรโอ้กอดกันด้วยร้องไห้กันอีกแล้ว โอ้ดูเหมือนการรีโนเวทครั้งนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนกอดกันด้วยรักกันมากเลยดูทรงละโอ้ยป้าก็ร้องไห้เหมือนกัน คือเราทำให้บ้านนี้เขาชอบกันทุกคนเลยทุกคนหูได้ตัง 18,000จริงๆด้วย เยอะมากกลับบ้านกันดีกว่า เป็นการแต่งบ้านที่ happy และมีความสุขมาก เพราะทุกคนคือชอบกันมากๆเลยนะ อุ้ยแล้วหิมะก็ตกด้วย แล้วก็ที่เราก่อนออกไปทำงานเราจะทำ Neighborhood Action Plan นะคะ เดี๋ยวเรามาทำก่อน ตรงนี้เราจะโหวตเป็น Modern Development ตรงนี้ค่ะ โหวตไปสุดใจเลย เราจะต้องได้อพาร์ตเมนต์ที่สวยงาม <laughs> คือถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว โอ้โห โอเค มันจะปิดโหวตวันไหนเราไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละใน EP นี้เนาะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามของน้องแมรี่กันตอนใหม่ๆเนาะสำหรับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า บ๊ายบาย